สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ แล้วมาอยู่รายการโทเกมเมอร์ทีวีอีกแล้วครับ วันนี้ แขกรับเชิญเจ้าเก่าครับ นายอำเภอขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับนายอำเภอจาวิทนะฮะ
และจีจ้า แล้วก็จีจ้าครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คุณแฟมครับขอเสียงหน่อย
ขอเสียงครับ
เอ้ย
และวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับไอ้ล็อกสตาร์ครับ
สวัสดีครับคุณล็อกครับ
มึงพูดดีเฮ้ย
เฮ้ย คุณล็อกครับ คุณจะพูดครับคุณต้องพูดนะครับคุณครับ <laughs> งั้นก็ช่างเขาเลยครับ
ถ้ามึงไม่พูดกูเตะออกกาลิน่านะครับ
อืมเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เอ้ย
เริ่มเกมแม่ง
เป็นไง
แต่ว่ายกโล่เนี่ย
และเราก็มาอยู่ในโหมด CTT หรืออีกชื่อหนึ่งคือโหมดเก็บหีบนั่นเองครับ
สวัสดีครับวันนี้โอ้
หมด แพนตาเซีย
อำเภอนายอำเภอ
ล็อกเกอร์พ่อทุกสถาบัน
นะครับใคร
นายอำเภอเปลี่ยนชุดครับมีเขาด้วย <laughs> ตัวนี้ไม่มีเขาตัวนี้มีเขา
เอาหีบไปครับ มันเอาหีบไปแล้ว
ในอำเภอก็โดนเสาครับ
เอ้ย
อ้าวคุณยิงผิดตัวโทษที
อ้าวเล่นแล้วเหรอโอ้
นี่แน่ เล่นแล้ว
เล่นแล้ว
เล่นไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
สวัสดีครับ
เฮ้ยหีบกู
ไม่ต้องกลัวครับ
โอ้โห ไหนบวกแปด
เดี๋ยวมันก็มาอีกครั้งหนึ่ง
อุ้ย
นี่ฉะนั้น
ตัวเพื่อนผมชี้ตั้ง 700อ่ะตีจุย
เฮ้ย ไอ คิ วเตรียมมาตั้งโลสปาร์ตาเลย
เล่น gunner ในชิงโล่ในโคตรสบายอะโคตร
อ้าวน
อิสปาตันยา
ความสุขอะ
าย เฮ้ยนายอำเภอเราตายเว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรนายอำเภอเขาเรียกว่า
เฮ้ยคิวหีบมาหีบมาหีบมาแล้ว
ยอมพลีชีพเพื่อที่ จะดูแนวทางของพวกมัน
โดนสไนยิงตาย
เป็นสไตล์ของนายอำเภอ
ใครก็ได้คุ้มกันด้วย
ต้องรอให้มันยิงมาก่อน
เย้เค โอ้โห gunner อะไรวะเอาสมบัติแล้วก็มี gunner มาคอยยกโล่ให้อีกทีนึง
เอ้ยโอ้ย
เฮ้ย gunner
ทีมมันมีเวลสูง
คุ้มกันคุ้มกัน
กัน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 
ตัดสู้มัน
เขาเรียกว่าทีมเวิร์กงี้
เฮ้ยมาไงเนี่ย
อื้อ
อ้าว
ตกไปทีนึงแล้วก็โดนสไนยิงตาย
เออ ตายฟูไอ้นี่เป็นสไนซุ่มอยู่บนบ้านแล้วได้จัดให้นะ
เย้200แต้ม
ไปถอยถอยถอย เฮ้ยใครเป็นหมอวะเอาฮิวเลยดิ
จีจ้ากับนายอำเภอ
ในอำเภอจาวิกครับ ช่วยยิงไว้หน่อยครับ
เฮ้ย หีบมาหีบมา เฮ้ยแอดมา
เฮ้ยแคปซูล
ทางแทนอุ้ยโอ้โหแอดมา
เฮ้ยมันมาแล้วจาวิก เฮ้ย
นี่
กล้าตีเหรอ
นี่
ผลสุดท้ายจาวิกก็เอายามาเอง
เออใช่ต้อง
แหละ
ทิ้งยาของตัวนั้นเอง
เฮ้ยหีบตกหีบตก
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
ใจเย็นใจเย็นให้สอง
เดี๋ยวผมเฝ้าให้ครับเฝ้าหินให้
โอ้ย
เพราะว่า
ไอ้
ทำไมกูตายบ่อย
โหดู
เดี๋ยวโล่ยังไม่คูลดาวน์เฮ้ยโอ้ยโทษที
คุณดูฝั่งมันดิครับ แอดโคตรเยอะเลย
เฮ้ยไอ้วิ่งนี่มันใส่ให้เพื่อนได้ด้วยเหรอ
เออดิ
อ๋อ เพราะผมชิงสมบัติ600ชิงคนเดียวเลยนะ 600
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีคนมา support เต็มเลย
คุ้มกันทีคุ้มกันที
ล็อกถอยเลยครับ
คุ้มกันคุ้มกัน
เฮ้ยคุ้มกันด้านข้างด้วยคุ้มกัน
ไอ้
เฮ้ยมาแล้ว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 ไอ้ลูฟี่ลูฟี่
ด้านข้าง
<laughs> โอ้อะไรยินนั่นเอาระเบิดไปเต็มๆเลย
เฮ้ยล็อกจะตายแล้วล็อกจะตายแล้ว
แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ค่าอย่างน้อยก็ได้ค่า
ตาย
บีบีป้าอย่ามาซ่ากับ
ฝาก พี่สิงข้าด้วย
ไม่เป็นไร
ดีจ้า
รับช่วงต่อไปเร็ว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 
เก็บเหรียญด้วย เก็บเหรียญที่หล่นด้วย
หลบหลบก่อนหลบก่อนพยายามหลบเอาไว้
ไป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  เพิ่มความเร็วให้
เฮ้ยกูโดนอะไรวะแหวะ
อ้าว หาย ให้ล็อกต่อล็อกยาวยาว
sniper ไง
ล็อกยาว
เฮ้ยกาวิทเก็บเหรียญด้วยเก็บเหรียญด้วย
เก็บเหรียญเก็บเหรียญไอ้นี่ดิ
เฮ้ย เย้
ตายซะ
เฮ้ยใครมาข้างหลัง
800แล้ว
กูโดนใครพิษกู ไอ้ลูฟี่ หมอ ต้อง
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
การหมอ
อ้าว
<laughs> แล้วโยนอะไรไม่เอาเนี่ย
โยนผิดโยนผิดโยนพุ่งออกไปด้วย
โคตรหนุกอะครับผมบอกตรง
เฮ้ยมันเอาไปแล้ว
ฆ่ามัน
เออเฮ้ยนินจานินจามันเอาไปแล้ว
ชนะแล้วเย่
มันเอาไปแล้ว
หายตัวนี่เนียนมาก
มีเอ็มวางแคปซูลตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงที่เอ็มยืนอ่ะ เอออุ้ย
เฮ้ยเอ็มโดนแล้วโดนแล้ว
อุ้ย
นี่แน่
เออ
อ้าว
ตาย
ในเบอร์จาวิกูไปแล้ว
เอาหมอกูตาย เฮ้ยฮี
ไม่เป็นไรหมอเกิดมาแล้วเออมาแล้ว มาแล้วครับพี่น้อง ติดตามชมหมอให้ดีเออหมอมีเขา
ไม้ที่เก็บขวาซะหน่อย เฮ้ยรอหีบรอหีบ
เฮ้ยของผมชนะแล้วว่ะ
หลังคาหลังคาน่ะหลังคามันมีเอือ
เฮ้ยเอา
โอ้โอ้โอ้หลังคาหลังคา
คนเดียวไม่ชนะก่อน
ล็อกสตาร์ตายเรียบร้อย
เอือ โอ้ยเต็มหัวกระบาลมาเลย
เฮ้ยมันบินไปแล้ว เฮ้ยแอดล่องหน
เอาไปแตะ แอดล่องหนมันมีแอดด้วยเหรอท่าน
ฮี
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยเอาเลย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 
นี่ หมอไม่ไหวแล้วหมอต้องฮิวแล้ว
เล่นอะไรเล่นอะไร
ระวังด้วยระวังด้วย
จะพุ่งมาหาพี่ละน้อง
ทีมเราห่างจากมัน 10แต้ม
แม่ง damage ของ500โอ้โหผมโคตรชอบเลยปืนเนี้ย
ดัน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 ไป
เอา
ผมนี่เวล 2เลยครับ
โอ้ โอ้ยโดนยิง เอาไป
เฮ้ย ในอำเภอในอำเภออยู่ไหน
ให้เรานำแล้วเว้ย 555แล้วเว้ย
โอ้ย พีบมา
เอาอีมาเอาอีมา
ในอำเภอในอำเภอ
เฮ้ยไม่เอาไปแล
ปกป้องในอำเภอ้
วมันเอาไปแล้ว
เฮ้ยมึงทำอะไร
เออ มาขึ้นเลยเลย
ไอ้ลูฟี่
ระวังด้วยนะครับ
เออ
หนักมากเลย โอ้ยหลบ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 กระสุน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยแอดมาโอ้ย
ปกป้องตัวเองไว้ก่อนปกป้องไว้ก่อน โล่แล้วโล่แล้ว
โอ้
กันให้กันให้ไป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 เดินทางเดินทาง
ไปไปไปใส่โล่ด้วยใส่โล่ด้วย
เฮ้ยแอด
ไอ้ลูฟี่มาลูฟี่มา
นี่แน่สังหารเจ็ดแหละ
เฮ้ยถอยเร็ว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 ดาวิดถอยถอยถอย
อุ้ย เฮ้ยเรามีวิธีง่ายๆนะครับ
เฮ้ย
นี่ไง
ต้องมีคนหนึ่งต้องมีคนหนึ่งพลีชีพอะโดยการแบบ
อ๋อ
เดี๋ยวจะยิงระเบิดไปติดที่ตัวแล้วเราก็วิ่งเข้าไปหาแม่งเลย
ไม่ได้
เขี่ย
เออแหละ
ดาวิดอย่างนั้นอ่ะ
ตายก็ตาย ตายก็ตายแบบ
ระวังระวังระวังด้านข้าง
ลูฟี่
ไม่ก็ตายเหมือนกัน ทำพลีชีพเขาเรียกว่าตัวติดระเบิดไปพลีชีพฆ่ามัน ไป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 
ดาวิดเลือดผม เอาเลือดผมก่อน
แต่เลือดไม่ลดเลย
เอาเลือดผมมาจะ
อ่าเลือดเลือดเลือด
เฮ้ย
ทำหรือ
อ่าเลือดเลือด
เฮ้ยป๋าเร็วเร็ว เออ
ไปเลยไปช่วยช่วยช่วย
เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ แหละ เอาเหรียญกูคืนมา
เราไปช่วงชิงเหรียญมัน อย่าให้มันได้เหรียญไป
รู้สึกว่าทีมมันแอดโอ้โหแอดทั้งตี้หมอหนึ่งคน
แหละ
ฝั่งเราไงครับ
โอ้
ตี้มันอ่ะ
ได้เปรียบ
ฝั่งเราได้เปรียบเพราะฝั่งเราเป็น
โอ้ทีมมัน
logger หมดเลย เอ้ย logger สองคนแต่ฝั่งเรามีหมอเยอะ
ไม่หมดไม่หมดของมันมีสไนหมดเลย
เออของมัน
เออ
มันทำได้แค่ดักซุ่มยิง
อืม
ไปไหนเฮ้ยอย่าทำหมออย่าทำหมอ
ดาวิดมีอะไรให้ช่วยหน่อย
เอ้ยแต่เราได้เปรียบตรงที่ว่าเรามีหมอเยอะ
เออมันฮิวได้
เฮ้ย
ผมเป็นหมอดาเมจครับ
หีบมา
อุ้ยยิงผิด
ไอ้เหี้ย
อุ้ยลอยขึ้นมาบนฟ้านี่
ป๋าเร็วป๋าเร็ว
ไอ้ คุ้มกันเร็ว
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
เจ็บเร็วเก็บเร็ว
โอ้ยสไนบนหลังคาบนหลังคา เออป๋าเร็วที่เหลือฝากด้วย
แหละ
มันรีบแล้วมันรีบแล้ว
เฮ้ยมันกำลังไอ้นั่นแล้ว
มันจะเอาตาหีบเอาหีบขึ้นมา
มันไม่ยอมแล้วรอบสุดท้ายรอบเนี้ยถ้าเราได้ไปอ่ะคือเราชนะ
อืม
มันทำได้แค่ถ่วงเวลาครับ
เฮ้ย
ไอ้ลูฟี่นี่ไง
เอาหีบไปเอาหีบไป แอดมา
อะไรมาแล้วกูการจาวิทด้วยเออ การจาวิทด้วย
เดินไปเดินไป
โอ้ย เร็วๆก็สิไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ระวังด้วยไอ้ลูฟี่มาลูฟี่
ได้ยินไง โอ้
โอ้
ย ใครทำกูก็ได้
จาวิทเรา จาวิทสู้สู้สู้วิ่งต่อไปวิ่งต่อไป
3 2เย้
โอ้ย
เย
เสือกมาตายตรง้หน้า
สู้อย่างควาย
ต้อง นี่ข้าคือราชาผู้ยิ่งใหญ่
เสือกมาตายตรงหน้าทางที่จะนั่นพอดีเลย
ไปดิ
โอ้
เย
ล็อกสตาร์โคตรเท่ครับ
้
ของดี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 เอานี้
อ้าว เวล9แล้วครับ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเออ
มีอะไรจะฝากบอกถึงชาวเกมเมอร์ไหมครับแต่ละคนครับ
โอ้โหสนุกมากครับ
มันมากครับ
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปครับ
<laughs> โอ้ยกูละเหนื่อย
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ